ทุคนนี้จะมีคำเรียกแฟนว่าอะไรเฉยๆจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็เรียกชื่อเรียกแบบโตโน่อะไรเงี้ยเหมือนที่ทุกคนได้ยินนะคะแต่ตั้งแต่สามอันนี้มาที่ฉันก็เคยเรียกที่โน้ตเพาแฟนไม่ได้ได้ยินเลยก็ก็มันไม่ได้เกิดการคุยกันถ้าหนูพูดมันก็ดูแบบอึขึ้นมาเองอะไรเงี้ยค่ะก็ชิวๆมาเรื่อยๆแล้วพอมันไม่ได้พูดแล้วถ้าจะให้หนูอยู่ดีๆมาพูดหนูก็รู้สึก แปลกๆนิดนึงเนอะสำหรับหนูต่อให้เราจะเรียกอะไรก็ตามแต่ถ้าความรู้สึกจริงๆหรือการกระทําของเรามันไม่ได้สอดคล้องกันหรือว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่ใช่สามเจ็ดแลยวไม่มีบ้านบรรยากาศในวันนั้นจริงๆก็เป็นวันที่ง่ายๆธรรมดานะคะก็แบบฉลองวันเกิดกันป่าเค้กอะไรแค่นั้นเองแล้วเราเติไรที่นูนยัางไงบ้างจริงๆ ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายเลยก็แค่ไปที่บ้านพี่โน่ไปกับแม่อะค่ะแล้วก็ถือเค้กเข้าไปแฮปปี้เบิร์ดเดย์อะไรก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ด้วยก็เดินเข้าไปแล้วแบบเออเอาเค้กมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรีแอคชั่นหนังทำพี่โน่เองเขาก็ตกใจไหมหรือว่าเขาก็รู้เขาก็เขาก็อ๋อเออเโอเคโอเคมาต่อเค้กกันแค่นั้นเลยค่ะอย่างตัวเค้กเปียกนานไหมว่าต้องเป็นคอนเซ็ปต์ไไม่ค่ะคือพี่โน่เขาชอบ กินเค้กที่มันแบบหาง่ายมากๆอะไรอย่างี้ก็เลยอ๋อรูว่าเป็นร้านนี้ก็แค่สั่งมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทิ้ครับเราต้องลงมือทำเองไม่ค่ะถ้าทำเองเดี๋ยวจะไม่ได้กินค่ะา <laughs> <laughs> เค้กยังมีอะไรอะไรนะคะ<อ>เค้กแล้วก็คือจริงๆเป็นของขวัญที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นของขวัญวันเกิดแต่ว่ามันใกล้ๆวันเกิดพอดีก็เป็นแว่นค่ะที่แบบซื้อให้เพราะว่า โน่ชอบมาแย่งของหนูใส่ใช่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าอย่ามาแย่งกันใส่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยซื้อให้ไปเลยอันนี้เราเลือกคู่ก็ไม่เลือคู่ค่ะก็ไม่ได้ใส่มาคู่กันขนาดนั้นก็อาจจะชอบอันที่มันแบบลักษณะเหมือนกันอะไรอันนี้คือเราตัดเนื้อให้เขาเลยหรือว่าเขาแบบเลือกมาให้ก็เรารู้เพราะว่าเขาแย่งเราใส่บ่อยก็พอรู้แล้วว่าชอบแน่เลยก็ซื้อมาให้เลยแล้วมีโอกาสได้ใส่คู่กันก็จะดูเป็นคู่กันก็อาจจะดูเป็นคู่ได้ค่ะ สาววอไม่ธรรมดาที่นุคลิกช่นสิ้เ็ปีแรกแล้วน่ารักีน่ารักไหมล่ะน่รักจังหวะนั้นมัเกิดอะไรขึ้นง่ปบาก็น่ารักเหมือนเดิมก็้ก็น่ารักแคหนก็ก็อืโอยาก็น่ารักแบบ ก็ทุกอย่างใช่แล้ววันนั้นก <Yeah, ็เป็นวันที่น่ารักดีเราชอบอะไรที่มันแบบสบายๆง่ายๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยมวลรวมมันก็เลยเป็นคําว่าน่ารักเหมือนเดิมน่ารักน่ารักอันนี้อะไรนะโชว์ตอนวันที่เราพิมไปเนี่ยกจี้ตัวเองแล้วแบบว่าเราเขียนอย่างนี้หรอไม่ไม่เพราะว่าวันนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นฟิลที่มันน่ารักจริงๆมันมันไม่ได้มีแค่หนูก็มีแบบแม่พี่โน่ด้วยผู้จัดการด้วยแม่หนูด้วยอะไรเงี้ยมัน มวลรวมมันน่ารักอะคะ่ะก็รู้สึกว่าเอ้กสามเจ็ดเราเนี้ยเราก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเขาอ่านแบบเขาพเศษอะไรก็ไม่นะคะเขาเกิมีมีคือถ้าถ้าแกล้งเล่นเขาเยอะๆเขาก็เกิดปกติแบบนั้นเราเคยฟอนไหว่าอือจำไม่ได้แต่ก็ก็ปกติธรรมดาแหละคะ่ะว่าแบบขอให้มีความสุขขอให้แบบ สุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยได้ทําในสิ่งที่อยากทำจะได้ความเขินเขาที่จะขอลักษณะภาพทางของมันมันเป็นออกมาอย่างสุดโอ้โหทุกคนอยากรู้ไปถึงแอคเลยเหรอภาพเขาจะเป็นคนแบบว่าแบบนักดังอะไรจริงจริงก็เวลาเขาแบบแบบเหมือนเวลาเขาโดนสำเรื่องหนูอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นแหละค่ะเขาก็จะเก็บพยายามเก็บทรงนิดนึงใช่แต่เขาก็จะแบบ อ๋อแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่เคยละไม่เคยเราเคยเห็นนิโน่เสยงสองเสียงสามเสียงสี่ม er> ั้ยพอมีมั้ยเออก็มีมั้งคะแต่ก็คงเสียงซอฟๆแหละแบบมันก็มีหลายสถานการณ์ที่มันก็ใช้เสียงที่มันไม่เหมือนกันอะไรนี่เช่นเชิญมเชิญด้วยมั้ยเช่นมั้ยมันต้องยกตัวอย่าง เดี๋ยวไว้เดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นแล้วค่ะไม่รู้เหมือนกันต้องให้เขาทำให้ดูในแบบตัวการ์ตูนแบบเค็มๆได้ได้หมดเลยค่ะหนักเลยเด็กคนคนี้เขาไม่คำเรียกแทนว่าอะไรจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็เรียกชื่อเรียกแบบตโน่อะไรเงี้ยเหมือนที่ทุกคนได้ยินอะค่ะก็จะเรียกตโนนตโนนตโน่อะไรเงี้ยเขาเรียกต้องอะไรเงี้ยค่ะพยาดน้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เห็นในแคปชั่นอยู่ ไม่ม be ีบ e e ูบูบีกเลไม่มีบูบูอีกเลยสุดยอดไม่บูไม่มีค่ะแล้วหนึงวันนี้ความรักมันก็ดูแบบมวนตกลมดีไม่แบบมีอะใช่มวนของหนัง14ครั้งวันนี้ก็ก็มวนดีนะคะเป็นเป็นหนังเรื่องที่มีอบอวนความรักวัยรุ่นความรักอะไรค่ะก็ดีค่ะมันเหมือนฝ่าฟันกันมาเยอะเหมือนกัน กว่าจะพีะ่สูงมากเลยอะไรแบบคือจริงๆหนูไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเลยอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบครูฟ้าป้าน,นอะไรหนูก็สบายสบายกันอยู่แล้วอ่ะค่ะเราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันเป็นยังไงก็แบบสบายชิลๆเรื่อยๆก็รู้จักกันไปดูแลกันไปซัพพอร์ตกันไปอะไรแค่นั้นแต่ตั้งแต่สมัยมิชช่นนารี ก็มันไม่ได้เกิดการคุยกันถ้าหนูพูดมันก็ดูแบบอึขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้ค่ะคือเราแบบอย่างที่บอกเราชิลๆอ่ะแบบเราไม่ได้แบบต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้คือเราเป็นคู่ที่แบบที่ค่อนข้างจะอินพไวามากๆแบบไม่ได้แบบต้องมาฟิกอะไรตายตัวค่ะเราก็ก็ชิลๆมาเรื่อยๆแล้วพอมันไม่ได้พูดแล้วถ้าจะให้หนูอยู่ดีๆมาพูดหนูก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงเนาะ ไม,ไ,ไ,มไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะหนูไม่ได้ต้องการได้คะ่ะการไม่ระบุสถานะทำให้เราไม่สบายใจความสัมพันธ์นีหคือหนูสําหรับหนูการระบุหรือไม่ระบุมันไม่ได้สาคัญนะคะมันมันอยู่ที่การกระทําแล้วสิ่งที่เป็นมากกว่ามันสําคัญกว่าคือต่อให้สําหรับหนูต่อให้เราจะเรียกอะไรก็ตามแต่ถ้าความรู้สึกจริงๆหรือการกระทําของเรามันไม่ได้สอดคล้องกันหรือว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นมัน มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไรหร่อะไรเงี้ยมันอยู่ที่การกระทํามากกว่านีใช้ด้วยไอ้ไรมันหายไปของาหาสิบปีอะไรเงี้ยมันมีช่องตรงไหนแก๊บตรงน,นั้นเงี้ยหมายถึงแบบเรื่องควมามความคิดหรืออะไรความคิดที่มันอาจจะไม่ตรงกันบ้างอะไรเงี้ยคือคนเราทุกคนแบบมันไม่มีอะไรที่ตรงไปหมดอยู่แล้วล่ะคะ่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องปัญหาของแกลบนี้ไม่มีเรื่องอายุไม่มีเลย ไม่ค่อยนะคะหรือหนูไม่ได้ m มองว่ามันเป็นปัญหาก็ไม่รอกคือหนูก็รู้สึกก็อิมพอไวไปอะค่ะก็แบบเราคิดนี้เขาคิดนี้เราคุยกันก็จบอะไรเงี้ยไม่ได้มาคิดว่าแบบโหมันคือปัญหาของระยะห่างของอายุนะอะไรเงี้ยไม่ได้คิดไปขนาดนั้นนะคะก็อาจจะมองว่าเราเด็กกว่าเยอะอาจจะมีเอาแต่ใจมากหน่อยไหมตรงนี้เรามีบ้างแต่ที่ือแบบนั้นไม่ไม่ค่อยมีปัญหากันเรื่องนี้นะคะถ้าถ้าเราคุยกันเราคกันเรื่องโห้าถ้าถ้าถ้าจะ เถียง,งกันก็ใช่ไหมใช่ค่ะเรื่องกินข้าวที่แบบถ้าพี่โน่บ่นเยอะๆหนูก็จะแบบเฮ้ยบ่นทําไมก็มันอยากกินนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากค่ะอืมผู้ที่มีความคิดแบบโตมันก็ู้เหมือนกันข้อไม่เหรอคะหนูไม่รู้ว่ามันโตไหมแต่ว่าหนูก็มีแหละค่ะมุมเด็กมุมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราก็มีอะไรก็คุยกันแค่นั้นเองเลยค่ะ ก็จะเรียกว่าตลอดกันเพราเปิดใจกันตลอดเราดูสึกไม่ใช่ค่ะก็จะคุยเลยอะไรเงี้ยแสดงว่าที่ผ่านมาคบกันตลอดไม่มีเรื่องใหญ่เอ้่มันใหญ่ใหญ่ไม่มีเรื่องใหญ่มันไม่เคยทะเลาะกันแบบต่อสู้อะค่ะไม่ไม่เคยเป็นแบบถกกันม,ม,ามากกว่า,าว่าแบบฉันรู้สึกอย่างนี้คุณรู้สึกอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้โอเคงั้นเราเอาไงดีงั้นเอ้ยอันนี้นิชาต้องปรับนะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้น ่วยกันปรับนะหรือว่าอะไร้ะคือมันก็คุยกันได้ค่ะมันไม่ได้แบบว่าต่อสู้เป็นฝั่งตรงข้ามกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็น,บบน,นคุยเรื่องไกลๆกันสักคนอะไรทันร่วมกันร่วกันไม่เลยค่ะตอนนี้อย่างอย่างเดียวที่คุยกันคือใช้ชีวิตพี่อยากทําให้เต็มที่อะไรเงี้ยนม่ใช่อยากไปงานสายไหนอยากจะทําอะไรแบบไปให้สุดเลยหนูก็เหมือนกันก็พี่เขาอยากทําอะไรก็ให้ทําให้สุดเหมือนกันคือเรารู้สึกว่า เออในตอนนี้ที่เรายังมีแรงกันเราก็อยากให้แบบต่างคนต่างทําในพาร์ทของตัวเองให้เต็มที่หรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเียวมาซัพพอร์ตปปะใช่ค่ะก็ซัพพอร์ตกันไปแต่ถ้ามันเป็นไปได้เราก็อยากให้ผู้ชายคนนี้เป็นตัวตอบในชีวิตของเราโอหนูเป็นคนอิมพลา์มากเลยคือหนูแบบไม่ได้ฟิกตายตัวแบบคิดมองหรือแบบเลยคือหนูแบบไม่ได้ฟิกตายตัวแบบคิดมอง หรือแบบปักหมุดไว้อะไรเงี้ยหนูมไม่เป็นอย่างนั้นนะคะแบบเนี่ยวันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาดูหนังก็แค่นั้นเลยอ่ะสำหรับหนุ่คอาจจะวาบความแพงว่าศักษาสฉันจะไม่วางค่ะไม่วางค่ะไม่วางค่ะตามความรู้สึกดีกว่าเมื่อไหร่ที่มันรู้สึกใช่เดี๋ยวมันจะเป็นเองพี่าวค่ะถ้าคว่ามันอินทรไว้ไปเป็นคนนี้จริงๆในอนาคตเราโอเคสมมุติเหรอคะถ้าถ้าถ้าเป็นมันก็โอเคอยู่แล้วอะค่ะคือถ้ามัน มันก็คงจะเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจแล้วมันก็โอเคแล้วเราถึงได้อยู่ไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้ก็เต็มที่ในพาร์ทของตัวเองก่อนอะไรเงี้ยแล้วยังมีอีกหลายอย่างเลยที่อยากทำในชีวิตวอะ